หมาตัวนี้ไม่กินกระดูกแต่มันกินคางคก หมาคลุมผ้าสีแดงคิ้วสีเขียว เพราะมันตาบอดจึงได้ฉายาว่า หมาตาบอดเฒ่า มันยังบอกด้วยว่าถ้าชอบมันให้คอมเมนต์ว่าหมาน่ารัก เมื่อกี้ผมออกจากบ้านพร้อมกับเสี่ยวถูเป่า กำลังจะไปซื้อของที่ตลาดขายของเก่า ในที่สุดผมก็หาเจอเหรียญสิบสองราศี แต่กลับถูกสาวผมขาวแย่งไป และเธอยังมีคางคกสีทองตัวเล็กอยู่บนไหล่ ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงผมยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย ผมให้เสี่ยวถูเปาไปกินหนอนในหญ้า แล้วเดินเข้าไปในร้านเกี๊ยวและกำลังจะกินเกี๊ยว ทันใดนั้นผมรู้สึกเจ็บที่หน้าอกมาก และยังรู้สึกว่าลมหายใจของเสี่ยวถูเปา กำลังเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ มีอะไรเกิดขึ้นกับเสี่ยวถูเปาหรือไม่ ในเวลาเดียวกัน เสี่ยวถูเปาถูกหมาป่าคาบไป พวกมันรีบวิ่งไปที่ตึกร้าง เสี่ยวถูเปาถูกโยนไว้ที่หน้าวัด หมาคิ้วสีเขียวในวัดค่อยๆหันมา แล้วพูดว่าข้าได้ยินมาว่าวัดคังคกทองกำลังตามฆ่าข้า หลังเห็นหมาตาบอดเฒ่า เสี่ยวถูเปาดูตกใจ เจ้าเป็นหมาที่คาบของที่ใช้ทำหยานเซิง ไปจากบ้านตระกูลโจ ไม่แปลกใจที่วัดของเจ้าจะรุ่งโรจน์ขนาดนี้ เจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ใช้ทำหยานเซิง นี้ย่อมเป็นบุญของผู้มีธรรม แต่กลับถูกเอาไปโดยเจ้า ทำให้คนในถิ่นที่อยู่ใกล้เคียง ตอนนี้แตกกระจายกันออกไปข้างนอกหมด ปรมาจารย์คางคกทองต้องการยุบสำนักของเจ้า ทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้าเอง หมาตาบอดเฒ่าเห่าแล้วพูดว่า คำพูดพล่อยๆของเจ้าไม่ได้ทำให้ข้ากลัวแม้แต่นิด คนที่นั่นเป็นคนที่เชื่อคำพูดของทีมรื้อถอน ตอนนี้จะตำหนิใคร ไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไร วันนี้ข้าจะจัดการเจ้าซะ พูดจบ หมาตาบอดเฒ่าอ้าปากและเข้าไปหาเสี่ยวถูเปา ไม่นานมีก้อนหินปามาโดนหัวหมาตาบอด เสี่ยวถูเปาใช้โอกาสนี้หนีออกจากวัด สาวผมขาวดูหมาตาบอดเฒ่าว่า ทำแต่เรื่องชั่วร้ายมาทำร้ายคน วัดคางคกทองของเราตามหาเจ้ามานาน วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเจ้า หลังจากนั้นหญิงสาวหยิบโซ่ออกมา ในเวลานั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปหาหญิงสาว ด้วยอารมณ์โมโห เขาถามว่าหญิงสาวมาทำอะไรที่นี่ ถือโซ่มาเพื่อที่จะฆ่าและเอาเนื้อหมาไปขายใช่ไหม หญิงสาวยังไม่ทันได้อธิบาย ชายแย่งโซ่จากมือหญิงสาว แล้วกดหญิงสาวลงกับพื้น หากเจ้าต้องการจะทำลายวัดแห่งนี้ ก็ไม่ต่างจากเจ้ากำลังทำลายข้า ข้าอาศัยพึ่งพิงอยู่วัดแห่งนี้ด้วยความปลอดภัย ในดวงตาของผู้ชายมีประกายแดงออกมา วินาทีต่อมาชายผู้นั้นอุ้มหญิงสาวแล้วเดินออกไป